ก็มีแต่อันนั้นมาต้องเอาฟัง
เปิดหัวคลิปอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
อ๋อ
ว้า เอียงป้าที่บ้านนะนะ อะไรนะ
บึงบัว
บึงบัว โอ้งามอีหลี
นี่ไงหอพระใหญ่ อย่าซูมแบบหนูนี่ย่า
ซูมเอาบ่
โอ้สวยนะคะสิเอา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 
เอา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 ไป โอ้ไฟระยิบระยับ โอ้
ย่าดู อันนี้ก็พอแล้ว สวย
สวยมาก
นั่นเวทีใช่ไหม
เวที
อืม
โอ้เวทีแล้วมันลงแสงมันลงไปในน้ำ
อืม
สวยมากนะคะผู้ชม
อืม
เสียงอีสาน
อืม
โอ้ครั้งแรกเป็นบุญตาของย่าได้ดู
ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
ยังไม่ได้เล่นแต่ว่ามัน ไฟแบบแสงสีระยิบระยับโอ้ค่ะครั้งแรกข่อยได้เบิ่งหมอลำคณะใหญ่ พี่น้องเอ้ยข่อยบ่เคยไปเบิ่งหมอลำคณะใหญ่ป่านนี้ข่อยได้เบิ่งแต่แผ่นซีดี โอ้อันนี้มัน
อ่านี่นะคะตี วันนี้มาดูหมอลำ หมอลำอะไร ป้าคนเยอะบรรยากาศ
มาซอยทำบุญตามกำลังตามศรัทธาของบรรดาพ่อพี่น้องนี่แหละถือว่ารอยชัง
นะคะตี อ่า
มโนในใจหวังว่าเล็กจังก็
จริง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 
คิดถึงมินน้อยอีกแล้ว
เออ
โอ้ยลาลิสาคิดถึง
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับก็ขอขอบคุณอนุโมทนาสาธุ นะครับเราก็มามีส่วนร่วมนะครับ ส่วนร่วมในการสร้างองค์พระใหญ่นะครับพระพุทธเมตตาประชาสรรค์ที่ กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งก็อยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับได้ดูได้ชม องค์พระใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยัง สร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับแต่ก็ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยากจะสร้าง สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับถาวรวัตถุนะว่าสร้างไว้ใน พระพุทธเป็นวัตถุมงคล
ลองลอง
นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง นอกจากนี้ยังมีเหรียญนะครับหลวงพ่อพระสายนะครับ หลวงพ่อพระเสริมนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะครับ สร้างโดยแสดงนะครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับจนสอดแจ้งจางปางนะครับ
ดู
เงินล้านอย่าขาดกระเป๋านะครับ
นี่นะคะไอ้สิ
เออมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ อ่าฉะนั้นเรามีโอกาสมีเวลาแล้วกันร่วมเฮ็ดบุญน้ำกัน
เป็นครั้งแรกของป้าไทยบ้านนะคะที่มาเที่ยวหมอลำ
นะครับซึ่งตอนนี้หมอลำกับบ่ทันได้เล่นนะครับ อ่ายังไม่ได้ทำการแสดง
ก็นึกว่าเออ
ยังเปิดโอกาสให้พี่น้องได้ร่วมทำบุญอยู่นะครับ
เราไม่เคยดูเราจะมาทำไมเนาะก็นึกอยู่เหมือนกันเนาะ นี่นะคะสิอืม
วันนี้เต็มที่นะครับตอนนี้ คงจะมีความสนุกสนานนะครับ มวลซืนโฮแซวนะครับ มีโอกาสมีวาสนาได้เบิ่งหมอลำคณะใหญ่นะครับฉะนั้นเท่ากัน
แสงสีไฟคับข้าง
อยู่ที่ผลบุญผลวาสนาของแต่ละคน ผู้ลางคน
พระองค์ใหญ่นะคะสิ
คือผมว่าไว้ให้ละนะครับ
เราก็ไม่รู้ว่าวงดนตรีจะเล่นกี่โมงกี่ยามนะ
มีโชคมีลาภใน ในชาตินี้นะครับไม่ต้องรอถึงชาติหน้าก็ย้อนผลบุญผลกุศลที่เฮาเฮ็ดสั่งสมมานะครับสั่งสมมามันคนเฮามันบ่คือกันตัวเกิดมาบ่คือกันเพิ่นว่าเออคนเฮาเนี่ยสู่คนสู่อาบน้ำ
เนี่ย เนี่ย
อ่าสั่งมาเกี่ยงลื่นกันเพิ่นว่าสู่คนสู่กินข้าวภาษาเฮาสั่งมาต่างเพิ่นว่าสู่คนสู่อาบน้ำสั่งมาเกี่ยงลื่นกันนะครับนั่นอ่าก็ย้อนว่าอ่าย้อนบุญกุศลนะครับที่เฮาเฮ็ดไว้อะล่ะนะครับบุญลำคนถือรถซื้อลอตเตอรี่ อ่าซื้อไปซื้อมาบ่โดนก็ถึงซ้ำนะรางวัลที่หนึ่งนะครับแต่ว่าผู้ลำคนซื้อแล้วซื้ออีกนะครับอ่าแม้แต่แต่รางวัลสุยนะครับรางวัลสุยนะครับอ่าแต่ผู้ลำคนซื้อ อ่า ซื้อไปซื้อมาซื้อสี่หางวดหรือซื้องวดเดี๋ยวก็ถือรางวัลที่หนึ่งสั่งก็มีก็ย้อนบุญกุศล หนุนนำทรงนะครับมาถึงในชาตินี้นะครับสร้างสร้างสมบุญบารมีไปเรื่อยๆนะครับคือเพิ่นว่าเราสุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสม
อันนี้นะคะเป็นพระองค์ใหญ่ เป็นครั้งแรก ที่ป้าท้ายบ้านมาดู วง เสียงอีสาน
ห้าสิบเอ็ดปีหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรกับสัญญามหาชนโขนบ้านตองห้า